อยากถูกหวยให้ขอค่ะ หยิบกระเป๋าสตางค์ออกมานะคะ แล้วจับตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะ ตรงนี้หลายท่านนะคะ ก็จะเรียกว่าดวงตาที่ 3 คนเราทุกคนจะมีดวงตาที่ 3 นะคะ หลายครั้งนะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราใช้ตาเนื้อของเราในการมองนะคะ แต่จริงๆแล้วคนเราจะมีดวงตาที่ 3 นะคะ ที่อยู่ต่อมแพเนลนี้นะคะ คนที่รู้ความลับในเรื่องศาสตร์แห่งการเงินนะคะ ก็มักจะใช้เคล็ดลับของดวงตาที่ 3 เป็นสื่อกลางนะคะ ในการเชื่อมต่อขอสิ่งดีๆนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งนะโม3จบ แล้วระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้สร้างมาแล้วพูดว่า ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้กระทำมา จงถึงครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข ครูบาอาจารย์ยันคาถา ครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ ในกรอบสร้างศาสตร์ตัวเลข เมื่อพวกท่านทั้งหลายเห็นบุญแล้วได้โปรดเมตตาอนุโมทนาบุญ และขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าอันนี้ขอไปเลยนะคะ ขอโชคลาภอะไรยังไงขอไปเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ให้ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆ ตอนนั้นนะคะ จิตของเราจะมีกำลัง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า vibration หรือแรงสั่นสะเทือนที่ควบคู่กันนะคะ นั่นหมายความว่าทุกครั้งนะคะ ที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จะต้องมีเคล็ดลับของการเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ คืออุทิศบุญให้ท่านแล้วค่อยขอนะคะ ค่อยรับนะคะ แล้วต้องใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆแบบนี้ล่ะค่ะ การตั้งจิตอธิษฐานของเราก็จะเห็นผลได้ดีมากๆเลยค่ะ